ท่านใดเจอปัญหารูรั่วแตกร้าวนะครับ อันนี้จะเป็นช่องประตูไม้ของผมนะครับผมเคลียร์เศษซากเก่าๆออกหมดก่อน และนี่ก็คือ pu foam นะครับผมที่เอาไว้สามารถอุดรูรั่ว รอยร้าวต่างๆนะครับผม หรือช่องกว้างๆก็สามารถอุดรูได้แบบสบายๆ ขั้นตอนนะครับก็ดึงหัวมาแล้วก็มาหมุนเข้ากับเกลียวบนหัวกระป๋องแบบนี้เลยนะครับ วิธีการจับก็จะเหมือนจะแบบใช้ 2 นิ้วนะครับผมในการกดลงนะครับผม หลังจากนั้นก็ต้องปิดใส่แมสด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน pu foam ปลอดภัยไว้ก่อน นี่นะครับรูใหญ่ ๆ แบบนี้ก็สามารถ อุดได้แบบสบายๆนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไล่ฉีดโฟมไปแบบทั่ว ๆ เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะ ขยาย ใหญ่มากขึ้นนะครับผม แต่ผมก็จะอัดมันให้แบบเต็มร่องแบบนี้เลย หน้าตามันจะออกแบบ เหมือนวิปครีมนิดนึงนะครับผม <laughs> นะฮะนี่ครับผมจะอัดไปแบบเต็มร่องแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับนี่คือหน้าตาของ pu foam ที่เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่เหลวข้นแล้วพอจับดูก็จะมีความแบบว่าแข็งตัวจับเซ็ตตัวแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะใช้เป็นใบเลื่อยนะครับผม ใบเลื่อยแบบนี้มาค่อยๆตัดแต่งให้ดูมีความเรียบเนียนสวยงามนะครับ ก็จะค่อยๆเลื่อยไปแบบนี้เลยฮะค่อยๆเก็บรายละเอียดไปแบบนี้นะครับผม ฮะ จากรูใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถปิดได้แบบสบายๆนี่นะฮะ และอีกต่อมาก็จะ มาลองตัดเช็คดูอีกข้างนึงนะครับผมเพื่อให้มันเก็บงานได้เรียบร้อยมากขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะมีความเรียบเนียนปิดได้แบบสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับผม ใช้ได้งานง่ายนะครับ ปลอดภัยนี่ครับหน้าตามันก็จะแบบเซ็ตตัวแข็งๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เก็บกวาดทำความสะอาดที่เรียบร้อยครับ ท่านใดสนใจนะครับ pu foam เอาไว้อุดรูรั่วรอยแตกรอยร้าวนะครับผมนะก็สามารถอุดได้แบบสบายๆ ท่านใดสนใจสั่งซื้อด้านล่างได้เลยครับ